Behind the Scene Music Video ล่าสุด ด็อกเตอร์แดนซิ่ง นะคะ พี่เบิร์ดกับโจอี้ภูวศิษฐ์ นี่คือผู้กำกับคุณต้องเต แล้วตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมอยู่ เขาเอาเวทีหมอลำมาลงในสตูดิโอเลยค่ะ ธงชัยบันเทิงศิลป์ตื่นเต้นมาก นี่คือบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะคะ ก็จะมีเวทีจริงจังเลย แล้วด้านหลังก็จะเซตเป็นด้านหลังเวทีค่ะอ่ะพี่เบิร์ดมาแล้ว รักมากเลยน้ำตาจะไหล ชุดพี่เบิร์ดสวยมากสีทอง แล้วก็วันนี้โจอี้ใส่สีแดงดำนะคะ อันนี้แบมทำส่วนชุดพี่เบิร์ดเนี่ยพี่แหม่มทำเราจะใช้สองทีมแยกกัน แล้วนี่คุณต้องเตอ่ะเริ่มกำกับแล้ว บรรยากาศค่ะ ทุกคนก็คือเซิ้งกันฉ่ำมาก ก็จะมีextra มาลง แล้วก็มีการถ่ายทำกันทั้งวันนะคะ มันไม่ร้อนนะ มันเป็นแอร์ อันนี้โอเคมาก นี่ค่ะ เวลาดูไปก็น้ำตาไหลไปก็คือโจอี้มาไกลมากจริง ๆ ได้ร้องคู่กับพี่เบิร์ดแล้วก็พี่เบิร์ดก็ยังหนุ่มอยู่เหมือนเดิม นี่นะบรรยากาศหน้าจอมอนิเตอร์นะคะ ก็จะมีทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยค่ะสำหรับใครที่รักพี่เบิร์ดแล้วก็รักโจอี้เนาะอย่าลืมกดดูนะ MV ตัวนี้คือเพลงม่วนมากแม่ และนี่ก็คือบรรยากาศน้องๆแดนเซอร์นะคะ แล้วก็พี่เบิร์ดกับโจอี้กำลังร้องกันอยู่นี่เห็นไหม มันตื้นตันจริงๆอ่ะตัวนี้ MV ตัวนี้ไม่เคยแบบไม่เคยคิดว่าจะได้ทำอ่ะแล้วนี่คือน้องๆมิงนะคะ มิงเป็นผู้ช่วยแบมเอง ก็จัดแจงอยู่โจอี้เช็คเทปอยู่เนาะนี่คือรายละเอียดชุดก็จะมาในธีมหมอลำพี่เบิร์ดนี่ตอนนี้ถ่ายภาพนิ่งนะคะ คุณรวินถ่ายภาพนิ่งค่ะ ฉันมีความสุขมากเลยเธอการทำ MV ตัวนี้ มันจะออกมาเป็นภาพนิ่งในโปสเตอร์ที่ทุกคนเห็นกันนะคะ และนี่เป็นบรรยากาศการถ่าย นี่คือเป็นบรรยากาศหลังเวทีใต้เวทีนะคะ เราเซตจริงอยู่ในสตูทั้งหมดเลย อย่าลืมดู MV นะ